สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกุลปียาสุขคำทัศน์ชั้นม.4/1 เลขที่ 11 ค่ะ คิดว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ และเป็นสิทธิส่วนบุคคล คนเราสามารถรักได้ทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิงไม่มีข้อจำกัดเพศค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อทิตยาทาวิเศษชั้นม.4/3 เลขที่ 39 นะคะ เราคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วค่ะ เพราะว่าความรักไม่จำเป็นต้องจำกัดเพศนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อภัควรันไพละออนะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/2นะคะ เลขที่ 24 ค่ะ ก็เหมือนคนรักกันทั่วไปค่ะ แล้วแต่รสนิยมของแต่ละบุคคลนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรพิมลคำแสนนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติค่ะ ก็รู้สึกเฉยๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทินันมุกุนดา ชั้นม.4/10 เลขที่ 13 ก็ธรรมดาค่ะ เป็นเรื่องปกติ เพราะตอนนี้โลกเปิดกว้างแล้ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสิริมนัสสอนรักษานะคะ ชื่อเล่นชื่อปายค่ะ อยู่ห้อง4/9ค่ะ คิดว่าปกตินะคะ เพราะว่าความรักก็เกิดจากคนสองคน จะหักห้ามใจใครสักคนก็คงจะไม่ได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชาภาสีทองม.4/1 คิดว่าไม่ใช่เรื่องที่แปลกค่ะ เพราะปัจจุบันโลกก็พัฒนาไปมากแล้ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิราพลแสน อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/9เลขที่ 22 ค่ะดิฉันคิดว่าเป็นเรื่องปกติมากๆค่ะ เพราะว่าในยุคสมัยนี้เป็นยุคสมัยที่ใหม่แล้วนะคะ แบบความรักไม่ได้จำกัดอยู่ที่คนสองคนหรือต้องเป็นชายหรือหญิง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรัตดาพรบุราสูอยู่ชั้นม.4/9 ก็คิดว่าน่ารักดีค่ะ เพราะตอนนี้สังคมได้เปิดกว้างเกี่ยวกับเรื่องเพศมากขึ้น
ก็ในความคิดของเรา มันเป็นเรื่องปกติทั่วไปของสังคมในยุคสมัยนี้ ก็เป็นเรื่องที่แบบ มันเป็นเรื่องที่อยู่ที่ความรู้สึกของเรา แล้วก็ ความชอบส่วนตัว แล้วรสนิยมของตัวเองด้วย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายมาก แล้วมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะมาบูลลี่หรือว่าดูถูกว่ากล่าวกันตาม แล้วแต่คนจะคิดอะแต่เราความคิดเราก็คือมันเป็นเรื่องปกติมากที่สุดมากๆค่ะ
รู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ เราไม่สามารถไปบังคับความรู้สึกของใครได้
เราคงไม่รู้สึกยังไงค่ะ เพราะว่ามันก็ยังเป็นเรื่องปกติค่ะ
ไม่รู้สึกยังไงเลยนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้กลายเป็นเรื่องปกติแล้วค่ะ
ก็เฉยๆค่ะ ก็ยังไม่ได้คิดเรื่องการจะมีแฟนนะคะ
ก็เฉยๆนะคะ
รู้สึกดีค่ะ เป็นสีสันของชีวิต
ถ้าเป็นความต้องการของเขาก็ต้องยอมรับค่ะ เพราะดีกว่าที่เขามาอยู่กับเราแล้วเขาไม่มีความสุขค่ะ
รู้สึกเฉยๆนะคะ แต่ขอให้เขารักทีละคนค่ะ ไม่รักพร้อมกันหรือแบบเป็นชู้ค่ะ
ก็รู้สึกเฉยๆค่ะ เราต้องยอมรับในสิ่งที่แฟนเป็นค่ะ
ในความคิดของเรานะเราก็ปล่อย เราไม่ได้ซีเรียสหรือว่าแบบไปบังคับเขาได้ อย่างเงี้ย คือถ้าเขาจะเลือกให้เขาเลือกไปทางนั้นเลยก็ได้ เพราะว่าเราก็ยังไงก็ได้อยู่แล้ว เราไม่ได้บังคับ
รู้สึกว่าคนกลุ่มนั้นยังเปิดโลกไม่มากพอค่ะ และยังไม่กล้าออกมาจากโลกเดิม
เราคิดว่าทุกคนมีสิทธิ์ในความคิดของแต่ละคนค่ะ ทุกคนคิดไม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าคิดแบบนั้นแล้วไม่ไปพูดจาเหยียดหยามคนอื่น ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่มีปัญหาอะไรค่ะ
ไม่ควรมามองความรักของเราเป็นเรื่องแปลกค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นเรื่องปกติแล้วค่ะ
ก็เฉยๆค่ะ ปล่อยเขาไปค่ะ ความรู้สึกมันขึ้นอยู่กับ ทัศนคติของแต่ละคนค่ะ แล้วก็ไปปรับเปลี่ยน ความคิดเขาไม่ได้ค่ะ
ก็ปกตินะคะ
รู้สึกเฉยๆค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรให้ใครเดือดร้อน รู้สึกว่ามันเป็นสีสันของชีวิต
ก็ไม่รู้สึกอะไรค่ะ เพราะปัจจุบันสังคมไทยก็มีคนที่ยอมรับได้และยอมรับไม่ได้
สำหรับดิฉันแล้วนะคะ รู้สึกว่าปกติค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดของคนอื่นได้ค่ะ
สำหรับเราการรักร่วมสองเพศไม่ใช่เรื่องที่แปลก ความรักมันไม่ได้เจาะจงว่าชายต้องคู่กับหญิงเท่านั้น
ก็คือในมุมมองของเรามันเป็นเรื่องที่แบบ ปกติแต่ในมุมของเขาอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ปกติเพราะว่าเป็นเรื่องที่แบบมันไม่ถูกต้องหรือว่าไม่ถูกตามหลักต่างๆ ยุคโบราณอย่างเงี้ยหรือว่าแบบอคติส่วนตัวเรื่องนี้อยู่แล้ว ก็เราก็ไม่ได้อะไรมากแล้วก็อยู่ใครอยู่มันค่ะ